คืออะไร
รถ รถ
อืม
ของนี้
แล้วนี่อะไร นี่อะไร
เครื่องบิน
เครื่องบินอ่ะตกอะไรอีก นี่อะไร
รถไฟ
รถไฟ แล้วนี่อะไร อันนี้อะไรลูก
รถจี๊ป
รถจี๊ป แล้วเนี่ย
ใจ
อะไรนะ
ใจ ไว้
มอเตอร์ไซค์อ๋อ พูดชัดๆที่ลูกฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเนี่ยรถอะไร เนี่ยอะไร เนี่ยอะไร เหลืออะไรบ้างเนี่ย
ดี นั่นนี่
เหลืออะไรบ้าง อะไรลูก
เจ็บ
อะไรเนี่ย
เจ็บ
ซุง
เจ็บ
เออ เหลืออะไรอีกคันหนึ่งคันสุดท้าย เห็นยัง
เอ็ม
ตรงไหน ตรงไหน อีกคันหนึ่ง หน้าอะไร
เด็ก
อะไรนะ
เตอร์
แท็กเตอร์ พูดชัดๆลูก อืม
เด็กเตอร์
โอเค
เตอร์ปอ
เอาซุงเก็บได้ไหม
จุงเก็บ
เนี่ย อืม อะ อะไร
เจ็บเตอร์
แท็กเตอร์
เก็บเลย
เออ อะ รถ อืม อืม เก็บ เออ ลงหรือเปล่า ลงหรือเปล่านั่น
รถไฟ
เออ ไฟอ่ะฮะ
ไฟ เครื่องบิน
เครื่องบิน
ลง
ลง เสร็จแล้ว เอาไปเก็บด้วย
นกนกของละ
เออ ยกของนะ เอาไปเก็บด้วย อันนี้คืออะไร
นกของละ
เครน อืม โอเค กู๊ดบอย มาเล่นนี่ไหม
นก ของ